อีกเรื่องหนึ่งไปดูที่ศาลจังหวัดพัทยาที่ชลบุรีครับคุณอัชวินมีนักโทษ2คนอยู่ระหว่างควบคุมตัวที่ศาลนี่แหละครับไปทำร้ายเจ้าหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสและพยายามหลบหนีออกมาด้วยการกระโดดออกจากอาคารของศาลนะครับสุดท้ายคนร้ายก็บาดเจ็บ1รายเหตุการณ์นี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกับเจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งว่ามีนักโทษ2คนรุมทำร้ายตำรวจศาลจังหวัดพัทยาจนบาดเจ็บสาหัสและพยายามหลบหนีเกิดในพื้นที่ที่บางละมุงครับที่ชลบุรีพอไปตรวจสอบเจอกับดาบตำรวจสมบูรณ์ศรีคำกิจเป็นตำรวจประจำศาลครับอยู่ในสภาพเปลือยกายเหลือเพียงกางเกงชั้นในตัวเดียวได้รับบาดเจ็บสาหัสมีแผลปูดบวมเขียวช้ำไปทั้งหน้าเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงต่อไป สาเหตุที่อยู่ในสภาพเปลือยกายเพราะว่าคนร้ายทำร้ายแล้วพยายามที่จะถอดเสื้อผ้าออกแล้วปลอมตัวเป็นตำรวจจะหลบหนีไปนะครับแต่ก็มีความคืบหน้าเพราะว่าท้ายที่สุดไปจับได้ทั้งสองคน
ครับก็จับมาได้ทั้งสองคนนะครับคนแรกชื่อนายเกษมวงเจริญนะครับอีกหนึ่งคนชื่อประวีคาเสนะนะครับอายุประมาณ30 ปีก็ถูกจับกุมได้คืออย่างตัวนายประวีเองนะครับก็จับที่ชั้น2ของศาลนะครับส่วนนายเกษมเนี่ยพยายามที่จะกระโดดลงมาจากห้องน้ำชั้น2ปรากฏว่าค่อนข้างสูงนะครับก็ตกลงมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บาดเจ็บนะครับก็ถูกรปภ.ของศาลจับกุมตัวไว้ได้เจ้าหน้าที่เองก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของศาลจังหวัดพัทยานะครับคุณสมพรสมุทรคีรีเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคุณมนชัยฮะก็บอกว่าตอนนั้นเองนะครับในช่วงที่ดาบตำรวจสมบูรณ์นำผู้ต้องหานักโทษทั้งสองคนขึ้นบัลลังก์ที่ 14 นะครับเตรียมที่จะพิจารณาคดีก็เป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับอาวุธปืนคดีข่มขืนปรากฏว่าทั้งสองคนเองก็ไปบอกดาบตำรวจสมบูรณ์นะครับขอเข้าห้องน้ำหน่อยดาบสมบูรณ์เองพาไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่าช่วงที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะครับนักโทษทั้งสองคนก็จับดาบสมบูรณ์นะครับโขกกับฝาผนังหลายครั้งแล้วก็รุมทำร้ายด้วยและอย่างที่คุณมนชัยบอกนะครับพยายามที่จะถอดเสื้อผ้าเพื่อที่จะเตรียมจะหลบหนีนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเองรปภ.คนอื่นเห็นเหตุการณ์นะครับก็รีบกันช่วยกันจับกุมตัวได้ในที่สุดครับ
โอ้ครับ
เขาตอนนี้ยังไม่เซ็นชื่อตำรวจพามาเข้าห้องน้ำ ครับ ก็เลยจับหัวโขกดึงขาก่อน ดึงขาตำรวจล้มแล้วก็หัวโขกไหล่ แล้วก็เอาเสื้อของตำรวจไป
ครับเอาเสื้อตำรวจไปทำอะไร
ใส่ดิใส่แล้วโดด
ใส่แล้วโดด
ใส่แล้ววิ่งโดดทั้งฝ่ายทั้งเขาอะ
หัวเขา
ทางห้องไก่เกลี่ย
ครับโดดกี่ชั้นอ่ะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
กี่ชั้น
ชั้นสอง
ชั้นสองฮะ
โดดออกมาแล้วรอพอจับไว้
แล้วเรารู้ได้ไง
ก็เจ้าที่บอก
เจ้าหน้าที่บอก
ก็วิ่งออกมาวอดักไง
ว่าน้าจับมาได้อะ
รอพออยู่ด้านเขาอะ
อ๋อ
จับไว้
ครับ
มันไปไหนไม่ได้
ครับ
โดดมาไม่ใช่เตี้ย
ใส่โซ่ตรวนอยู่ป่ะตอนโดด
ใส่
ใส่โซ่ตรวนอยู่สองคนเลย
สองคนแต่อีกคนไม่ได้โดดอีกคนล็อกอยู่บน
ครับก็คือจับตัวคนร้ายคนก่อเหตุได้แต่ว่าดาบตำรวจที่เขาถูกทำร้ายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องเยียวยาช่วยเหลือ
ครับก็ต้องมีมาตรการในการช่วยเหลือนะครับทาง หัวหน้าเองนะครับก็มอบหมายนะครับนำเงินสด 10,000 บาทนะครับไปให้กับภรรยาของดาบตำรวจสมบูรณ์นะครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางละมุงนะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเบื้องต้นส่วนค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะครับทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็จะออกให้ทั้งหมดนะครับจนกว่าจะหายดีแล้วก็กลับมาทำงานได้ตามปกติครับ